สวัสดีค่ะทุกคน เช้านี้เราสตาร์ทกันที่ตี 5:47 นะคะ พอดีว่ารู้สึกเหนื่อยทุกคน ก็คือวิ่ง 4.56 กิโลเมื่อวานเป็นเหตุ ฉันเลื่อนนาฬิกาปลุกสะบัดเลย แล้วก็ลงมาทำ overnight oat นะคะทุกคน แล้วก็อุ่นไก่ที่เราอบไว้เมื่อคืนนะคะ แล้วก็ชงมัทฉะ routine เดิมๆเลยค่ะทุกคน แล้วก็อาบน้ำเสร็จแล้วก็ขึ้นมาแต่งหน้านะคะ ก็คือวันนี้เปียผมไปนะคะทุกคน หลังจากนั้นก็อาหารเช้าแล้วก็ประมาณนี้เลยค่ะ เรามาถึงโรงเรียนประมาณ 7:34 นะคะ เพราะแต่งตัวเร็วเวอร์ ตื่นสายแต่แต่งตัวเร็วงง หลังจากนั้นก็ขึ้นมาเรียนวิชา PLC นะคะทุกคน โอ้โห ไฟเขียวไฟแดงที่ฉันทำ รถชนกันตุยแล้วมั้ง หลังจากนั้นกินข้าวเสร็จแล้วก็มานั่งนะคะ ว่างบ่าย 1 ชั่วโมง เพื่อนก็ซ่อมพัดลมค่ะ เรียนคาบก่อนหน้านี้เสร็จแล้วก็ขึ้นมาเรียนคาบอังกฤษนะคะทุกคน วันนี้ครูปล่อยเร็ว แต่ว่าเดินลงมา คือเราเคยเป็นพี่เลี้ยงลูกเสือนะคะ
วันนี้เรามาทำอะไรกันคะ พี่เลี้ยงรุ่นเก่าเก่า โอ้ย ปากนะ วันนี้เรามาทำอะไรกันคะ
มาตี มื้อนี้มาตีโดยเฉพาะ นี่ ยิงเลยมีแนวตี
โอ้
ลูกเสือเขียว
เอาฮอดไฟบ้างอันนี้ พูดถึงท่านที่เคารพรัก อันคัดออกให้ด้วย
นั่งทำน้องติดแถบสีนะคะ สุดท้ายก็ได้ย้ายมาที่แผนกเรา ก็นั่งแซวน้องไปนะคะทุกคน งง คิดถึงบรรยากาศเดิมๆ หลังจากนั้นประมาณ 6:20 กว่านาทีนะคะ แล้วก็ขับรถกลับบ้านค่ะ มาถึงบ้านประมาณทุ่มหนึ่งนะคะ แล้วก็มาคลีนซิ่งหน้าเลยค่ะทุกคน แล้วเราก็ตามหาแผ่นมาร์กสิวเซียนอยู่ แต่ว่าไม่เจอก็เลยเอาสมุดมาอะแดปซะเลย ให้มันจบๆไป ล่าสุด หลังจากนั้นเราก็มาร์กทิ้งไว้นะคะทุกคน ประมาณ 20 นาทีนะคะ แล้วก็ไปดูหนังกับแม่นะคะทุกคน ก็คือวันนี้ได้กลับไปคุยกับพี่ที่เราเคยเป็นพี่เลี้ยงด้วยกัน ก็คือสนุกมาก ก็ไปช่วยน้องจัดสถานที่นะคะ พรุ่งนี้น้องมีจัดแถบสีกัน แต่ว่าเราก็ไม่ได้อยู่ช่วยหรอกค่ะ เพราะว่าพรุ่งนี้เรามีอบรมเหมือนกัน หลังจากนั้นเราก็มารีดชุดนะคะ พรุ่งนี้เขาให้ใส่ช็อปไปค่ะทุกคน หลังรีดผ้าเสร็จ โอ้ไหนโอ้ สูตรนี้ดีมาก 20:35 อร่อย